รายงานตัวกับพี่น้องนะคะ ทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราได้มีโอกาสกลับมาเยือนเซ็นทรัลเวสเกตอีกหนึ่งครั้งนะคะโอ้โหกลับมากี่ครั้งก็ยังตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพี่น้องทุกท่านเนี่ยให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีด้วยนะคะ วันนี้งานของดีวิถีอุทัยนะคะ มนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำครั้งที่2แล้วนะคะ ว่าครั้งแรกยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนปีนี้นะคะ ครั้งที่2ก็ยิ่งสนุกสนานแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาเจอกันครั้งที่3 4 5 6 7 8 นะคะขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับโอกาสดีๆนะคะ โอ้น้ำตาจะไหลเลยถ่อมตัวสุดๆเลยนะคะผู้ใหญ่บอกว่าโอ้โหร้องเสียงไหลขนาดนี้ไม่จ้างแล้ว <laughs> หยอกๆนะคะ วันนี้ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ก็มีผลงานเพลงหลากหลายมากมายเลยนะคะ วันนี้เตรียมมาให้กับพี่น้องทุกท่านได้ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ประมาณสัก 750 ผลงานเพลงแดนเซอร์ไหวไหมคะ ฟังยันเช้านะคะ ถ้าแม่ๆทุกคนไหวนะคะ หนูเองก็ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวนะคะ คิดว่านะคะ แค่3เพลงแล้วก็เหนื่อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสินค้าหลากหลายมากมายเลยนะคะ ให้พี่น้องเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกหากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็อาหารนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะ วันนี้มีทั้งกลุ่มทอผ้านะคะ โอ้เยอะแยะมากเลย เดี๋ยวร้องเพลงจบแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตลงไปเดินเล่นสักนิดหน่อยนะคะ วันนี้ แต่ว่าชุดนี้มันไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เดินมาก็คนมองเต็มเลยนะคะ ก็สวัสดีนึกว่า นี่ชุดปกตินะ ก็มองอะไรกันไม่รู้นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้านะทาลิปอย่างเดียวนะคะ ก็แปลกมากเลยนะคะนึกว่าเดินเข้ามานึกว่าสสนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างนี้นะคะโอ้โหนึกว่ามาหาเสียงอย่างน้อยก็ ไม่เป็นไรนะคะ ถึงเขาไม่เลือกเราในวันนี้ก็ไว้เลือกเราในวันที่เราลงสสก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ช่วงนี้นะคะ รับฟังผลงานเพลงช้าๆกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ในช่วงแรกๆกับเบลนิภา